มาเปลี่ยนเป็นซีนถ่ายภาพบุคคล
บุคคล
นะ เราก็บอกกล้องของเราจะเน้นคนเพราะนั้นคนต้องสวยก่อนอ่ามันก็เพิ่มความสว่างให้หน้า
อ่า อ่า ตรงนี้
หน้าก็สว่างพอหน้าสว่างปั๊บ มันก็พลานเอาข้างหลังเนี่ยสว่างเกินไปด้วย
ไปด้วยอ่าก็เห็นไม่ชัดอีก
อ่า มันก็จะขาวไปหมดแต่
เออ
คนโอเค
ก็ดีอ่า
ทีนี้วิธีการอย่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องพยายามเอาสองอย่างมาไว้ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ผมจะลองสาธิตใช้กล้องโกดักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โกดักรุ่นนี้เขาเรียกรุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์หกสาม
เอ็ม หนึ่งศูนย์หกสาม
อ่าซึ่งมีความละเอียด สิบจุดสาม ล้านพิกเซล ไอ้เรื่องถ่ายภาพคนก็มี face detection เจอหน้าคนมันก็เน้นหน้าคนให้สว่างอยู่แล้ว
สิบเลย
เออแล้วก็
คมชัดมาก
แล้วก็มี เรียกว่ามีซูมสามเท่า
สามเท่า
นะครับบางนะครับอันนี้พอดีสีชมพูด้วย
ค่ะ
นี่อย่างนี้เราก็ลองใช้โหมด auto ธรรมดานี่ครับ นะครับเพียงแต่ว่าเราบังคับเปิดแฟลชมันซะ
อ๋อเปิดแฟลชบังคับไว้เลย
เปิดแฟลชเลยบังคับให้เปิดแฟลชแทนที่จะแฟลชปล่อยให้แฟลช
อ่า
auto มันยังไม่ทำงานแล้วก็สั่งให้แฟลชทำงาน
อ่า เปิดตลอดเวลา
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เก็บภาพวิวเนี่ยนะครับได้สีสันเข้มนะครับในขณะเดียวกันเรากลัวว่าหน้าเราจะมืดแล้วก็ใช้แฟลชลบให้หน้าเราสว่างขึ้น
ค่ะ อ๋อ
เอาสองอย่างมารวมกัน
อ๋อเหรอคะ
อ่าง่ายๆแค่นี้เอง
ต้องลอง
อ่านะครับ
เนาะ ต้องลองแล้วมันจะออกมาเป็นไง
เดี๋ยวพอพอ กดกด on ปั๊บเนี่ยครับ
อ่า on ก่อนค่ะ
ปกติเราก็ตั้งที่ auto นะครับ auto เนี่ยบางทีแฟลชจะไม่ทำงานใช่ไหมฮะเพราะว่า
ไป auto เลยนะปกติเลยนะคะ ค่ะใช่ค่ะ
เขาวางภาพรวมไอ้แสงมันพอเนี่ยใช่ไหม
ถ้าแสงได้อ่าเขาก็ไม่ทำงานให้เราอ่า
อ่านะครับ แล้วเราก็ตรงมุมปุ่มแฟลชเนี่ยนะครับปกติเป็น
ค่ะ
auto เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะให้มันไปที่ปิดหรือเปิดหรือ
จากแฟลช เป็นเป็นแฟลช
auto ก็เป็นแฟลชเปิดสีขาว
ที่ เปิดตลอด นะครับเปิดตลอดนะครับเปิดตลอดหรือในกรณีกล้องบางรุ่นเนี่ยที่เป็นรูปทิวทัศน์เนี่ยนะครับลองใช้โหมดวิวทิวทัศน์เนี่ยนะครับแล้วบังคับให้แฟลชเปิดเลยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ลองดู อ๋อโอเค
เพราะบางกล้องก็บังคับแฟลชไม่ได้บางกล้องก็อาจจะบังคับแฟลชได้นะครับแต่ถ้าบังคับแฟลชได้ลองเปิดให้แฟลชทำงานเลย
ไปใช้โหมดทิวทัศน์ ก็บังคับได้โอเค แต่เราไปที่โหมดทิวทัศน์
ใช่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่โอเคอ่ะลอง
ครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายคุณแหม่มดู
เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเองงั้นเดี๋ยวเราทวนให้คุณผู้ชมฟังอีกทีดีกว่าค่ะว่าทำยังไงบ้างจำได้ไหมคะ
เออง่ายนิดเดียวเอง ใช่ครับ อ่า
จำได้มันจะทวนให้ฟังตอนแรกเราเปิดกล้องมาก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็หมุนอ่าหมุนข้างบนนี้นะคะไปที่ auto ธรรมดาเสร็จแล้วเราก็ไปที่
ครับเปิดก้อน หมุนไปที่ auto ธรรมดานะครับ แฟลช
แฟลชนะคะ
แฟลช
บังคับเปิดแฟลชไว้
ใช่ครับ
อ่าเปิดไว้ยังไงก็ต้องเปิดเลยแหละเพราะว่าถ้าเราไม่บังคับเปิดไว้บางทีก็
ครับ บางทีมันเป็น auto มันไม่ทำงานเพราะไป่วัดแล้วแสงมันพอไม่ทำงานไม่ทำงานหน้าก็มืด
ใช อ่า เท่านั้น
บังคับให้แฟลชทำงานไปเลย
แล้วก็ถ่ายอ่าเดี๋ยวมันถ่าย
ใช่ครับ
อาจารย์
อ่า
เออดีอ่ะดีดีดี